หมอนักร้องหว่องวิริยะ ผู้ก่อตั้งหน่วยโรคระบบทางเดินหายใจ นะคะ ดูแล้วฟังแล้วก็ขนลุกนะคะท่านได้รับรางวัลที่ สำคัญสุดคือท่านได้รับรางวัลแพทย์ดีเด่นในชนบทปี หกห้า นะคะจากศิริราชนะคะ ในการหารายได้ท่านนายกก็ได้กล่าว
ชมสายน้ำมูลเด่นดอกคูณบาเหลืองตระการหอมกลุ่นเจ้าดอกบัวบานแห่งตำนานนครอุบล แผ่วครวญเสียงแคนแดนนี้เหมือนดังมีมนต์ ดลให้ผู้มายนได้อยู่ดนดน สุขหัวใจ แหล่งวัฒนธรรม หุ่งเฮืองล้ำเทียนพรรษา พาแต้มประวัตินานมา กันตนะเลิศเลอวิไล ตะวันทอแสงยิ้มแฉ่ง ก่อนใครๆที่ผา ชนะใด มาร่วมดวงใจ ต้อนรับ ตะวัน ขอต้อนรับท่านเข้าสู่อุบลราชธานีขอเสียงต้อนรับแขกทุกท่านรับขวัญตะวันที่อุบลราชธานีครับเฮ้ ขอเสียงชาวชาวฮากาด้วยครับ อามาเต้นหน้าเวทีด้วยกันเลยครับ รวมดวงใจของไทยทุกคน มาสู่อุบลรับขวัญตะวัน คือแสงสีของความสุขสันต์ดังเป็นของขวัญในวันต้นปี เห็นตะวันก่อนใครในสยามทั่วทุกเขตข้ามชมความงามแสงสุรี ตะวันขึ้นอุบลราชธานีบัวงามแย้มผลิรับแสงตะวัน โอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้ เอาฝ้ายขาวผูกคอเอวไว้เชื่อมทานน้ำใจ คนไทยน้องพี่ รู้รักกลมเกลียวรวมสามัคคี รู้รักกลมเกลียวรวมสามัคคีรวมกันที่นี่อุบลราชธานี ขอเสียงชาวฮากาอีกรอบหนึ่งแล้วอามือยกมือยกเฮ้เฮ้ ลุกขึ้นได้ไหมครับทุกคนไป ออกกำลังกายกันครับ สุดยอดไป เฮ้ เห็นตะวันก่อนใครในสยามทั่วทุกเขตทางชมความงามแสงสุรี ตะวันคืออุบลราชธานีบัวงามแดนดินรักแสงตะวัน เอาฝ้ายขาวผูกคอเอวไว้เชื่อมทานน้ำใจ คนไทยน้องพี่ รู้รักกลมเกลียวรวมสามัคคี รู้รักกลมเกลียวรวมสามัคคีรวมกันที่นี่อุบลราชธานี เฮ้ เฮ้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  มารับขวัญตะวันมารับขวัญตะวันมารับขวัญตะวันในวันต้นปี ฮ่า ฮ่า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  ฮ่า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  มารับขวัญตะวันมารับขวัญตะวันมารับขวัญตะวัน อุบลราชธานี ขอเสียงด้วยแล้วมา เฮ้ไป สุดยอด สุดยอดเลยมีแต่วัยรุ่นนะครับวันนี้นะครับขอบพระคุณมากๆเลยครับขอบพระคุณทุกท่านเลยนะครับขอบคุณเจจื้อนะครับที่ได้เชิญมาร่วมงานในวันนี้ค่ำคืนนี้เป็นค่ำคืนที่มีความสุข เอฟ ซี ตลอดกาลเลยนะครับขอบพระคุณมากๆเลยครับเราเป็น เอฟ ซี กันครับเราได้ออกกำลังกายกันนะครับด้วยการเต้นนะครับกับเพลงนะครับขอบพระคุณดอกกุหลาบนะครับแม้จะผ่านมาแล้วหนึ่งวันสำหรับวาเลนไทน์นะครับแต่ความรักไม่เคยจางหายจากทุกคนเลยนะครับขอบพระคุณมากๆเลยนะครับขอให้ช่อกุหลาบนี้เป็นสื่อของความรักของชาวห้ากานะครับที่อะไรนะครับขอบพระคุณมากครับขอบพระคุณครับ หมดนั่นแหละครับในค่ำคืนนี้นะครับนะ ห้ากาทั้งหมดเลยนะครับขอบพระคุณมากครับดีใจแล้วก็มีพลังมากเมื่อเห็นทุกท่านมาที่อุบลราชธานีในฐานะที่เป็น ประชาชนชาวอุบลขอยินดีต้อนรับนะครับชาวห้ากาอีสานนะครับในการประชุมสัญจรครั้งที่ ยี่สิบสอง ในครั้งนี้แล้วก็สายใหญ่ที่ต่อกันไปทอดยาวไม่มีวันดับสลายนะครับเพราะว่าทุกท่านเป็นสายโซ่ซอคล้องใจกันหมอจึงอยากจะนำบทเพลงที่ชื่อว่าเพลง ที่มีความหมายที่เขาบอกในเนื้อเพลงว่าเราก็ยังคงหายใจเพื่อรอวันได้พบเจอกันแม้วันเวลาผ่านไปแล้ววันเวลานั้นจะทำให้ทุกอย่างจางหายนะครับแต่เราก็คงต้องใช้หัวใจในการจดจำเรื่องราวที่ผ่านมาด้วยความรักนะครับและก็ความผูกพันที่ดีกับบทเพลงนี้ครับ แม้เวลาจะลบเลือนทุกสิ่งให้มันจางหาย แต่ฉันใช้ทั้งหัวใจ จดจำเรื่องของเธอ แม้จะทรมาน ที่ต้องห่างกันแสนไกล แต่ฉันยังคงหายใจเพื่อรอวันพบเจอ กี่คงคาที่กันเรากี่เที่ยวเขาที่ขวางทางลืมแม้รอยพันขวากน้ำใจจะข้ามไป กี่ราตรีที่ล่วงเลยผ่านเวลาที่หมุนไป ทุกนาทีของใจยังคิดถึงเธอ รักเอ๋ย รักเอ๋ยเมื่อรักแท้เกิดในใจ ไม่มีวันที่รักจะจากไป นานเท่าไรยังผูกกัน ขอบพระคุณนะครับคุณหมอประวิตรคุณหมอเพชรศรีนะครับผู้ที่คอยเป็นกำลังใจให้กับหมอมาตลอดนะครับขอบพระคุณนะครับทุกท่านชาวห้ากาอุบลด้วยแล้วก็ขอ คืนที่มองไม่เห็น จากไป นานเท่าไรยังผูกกัน มอบบทเพลงรักเอ๋ยนะครับให้กับทุกท่านในวันนี้เพราะความรักจึงพาทำให้เราได้มาเจอกันเพราะบุญวาสนาเราจึงได้มีโอกาสมาสอดคล้องและก็ข้องเกี่ยวกันเพราะพลังของบารมีของบรรพบุรุษจึงทำให้เราได้มีโอกาสได้เจอกันวันนี้และก็ช่วยกันทำใน สิ่งที่ดีงามในชีวิตเพื่อพลังที่ดีในชีวิตครับ รักเอ่ยแม้นานนานไม่เคยจางใจนี้ยังคงเป็นของเธอไม่เคยมีวันห่างไกล รักเอ่ยเมื่อรักแท้เกิดในใจ ไม่มีวันที่รักจะจากไป นานเท่าไรยังผูกกัน ขอให้พลังความรักและความดีงามนะครับเป็นสิ่งเดียวที่คล้องเกี่ยวชีวิตของเราให้มีความสุขทุกวันนะครับและก็หวังว่าความดีงามที่ทุกท่านได้ทำไว้ในอดีตนะครับจะได้เริ่มทำงานเมื่อถึงเวลาหนึ่งนะครับความดีงามจะทำงานแทนทุกๆคนแล้วก็ ครับ ดีใจครับที่ได้มีโอกาสมานะครับต้องขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งขอบคุณพิธีกรที่ได้เล่าประวัติอันยาวนานให้นะครับก็ได้มีโอกาสในชีวิตที่ได้เป็นหมอตามความฝันแล้วก็ได้เดินทางตามความฝันตั้งแต่อยู่ในชนบทตั้งแต่เตี่ยที่ทำงานอยู่ในชนบทนะครับเพราะว่าเตี่ยหมอเองก็เป็นลูกกำพร้าแหละก็เขาก็ไม่เคยเจออากงอาม่าหรอกนะครับแล้วเขาก็ได้เติบโตขึ้นมาท่ามกลางความฝันแล้วก็สอนให้หมอได้มีความฝันหมอก็เลยพกพาความฝันนั้นคุณแม่ก็เป็นคนไทยนะครับแล้วก็เป็นเกษตรกรแล้วก็เป็นชาวนาแล้วหมอก็ได้มีโอกาสทำนาสมัยเด็กๆนั่นแหละครับแล้วก็การที่เราได้มีโอกาสนะครับได้ต่อสู้กับความที่เราคิดว่าเอ๊ะมันเป็นความยากลำบากไหมก็ไม่ใช่เพราะว่าพ่อแม่ก็ไม่เคยปล่อยให้เรายากลำบากก็สอนให้เราต้องอยู่บนความอดทนและความมุ่งมั่นและความขยันหมั่นเพียรก็ขอบคุณเตี่ยที่ได้ตั้งชื่อว่าเพียรศักดิ์นะครับเป็นศักดิ์ที่ได้มาจากความเพียรนะครับไม่ได้มาด้วยโชคลาภอะไรจะต้องใช้ความมุ่งมั่นใช้ความเพียร
ถ้าแยกเขี้ยวก็เอาอยู่บ่ ถ้ายำ ถ้ายำลูกชิ้น ถ้ายำลูกชิ้นมันแยกเขี้ยว
อ้าว ยังอยู่ด้วยกันไหมชาวห้างกาขอเสียงหน่อยแล้ว อ้าวมาเลยครับมาเลยจองหน้าเวทีเลยเฮ้ไป มาเลยนะครับ เหมือนใจฮักน้องมนฟ้าดลบันดาลนำพาฝั่งโค้งมาเจอ ลุงเขียนมาราฝากตัวหัวใจให้เธอเด้อจำปาเมืองลา หรือมนต์พญานาคชัก สายลาไกลองอุ่นใจสองเฮา โคงกันเยี่ยงยานใจฮักแม้ว่ามีเฮาฮักสาวลาวแก้มแดง กราบขอพรเจ้าปู่ตาผูกแขนข้อมือ กราบพระเจ้าใหญ่องค์ตื้อแห่งวัดปากแสง สาธุเด้อให้ลูกหลานอยู่ดีมีแหงเบิ่งแยงด้วยใจศรัทธา เหมือนใจฮักต้องมนฟ้าดลบันดาลให้ได้มาพบสบตา หากจริงบ่เว้าเล่นหากตั้งแต่เห็นหน้าหวังวิวาข้ามโขง ฮักกันเด้อน้องเด้อฮักกันเด้ออายเด้อฮักกันเด้ออายเด้อ ฮักกันเด้อน้องเด้อฮักกันเด้อน้องเด้อฮักกันเด้อน้องเด้อ อ้าวอ้อมกอดเขมราชนะครับสุดยอดเลยนะครับ กราบขอพรเจ้าปู่ตาผูกแขนข้อ มือ กราบพระเจ้าใหญ่องค์ตื้อแห่งวัดปากแสง สาธุเด้อให้ลูกหลานอยู่ดีมีแหงเบิ่งแยงด้วยใจศรัทธา เหมือนใจฮักต้องหมดฟ้าดลบันดาลให้ได้มาพบสบตา หากจริงบ่เว้าเล่นหากตั้งแต่เห็นหน้าหวังวิวาข้ามโขง ฮักกันเด้อน้องเด้อฮักกันเด้อน้องเด้อฮักกันเด้อน้องเด้อ ฮักกันเด้ออายเด้อฮักกันเด้ออายเด้อฮักกันเด้ออาย เด้อ ขอเสียงด้วยแดนเซอร์หน้าหน้าเวทีนะสุดยอด กับเพลงอ้อมกอดเขมราชอย่ากลับเข้าไปนะครับเดี๋ยวเราจะต้องเต้นขยับจังหวะขึ้นมาอีกหนึ่งจังหวะนะครับหลังจากเต้นสองเพลงน้ำหนักเราต้องลดสองขีดนะครับนะเพลงละขีดเพลงละขีดนะครับนั่นก็คือนะหวังว่าทุกท่านนะครับจะได้ร่วมเต้นกับเพลง ม มาเลยนะครับเชิญใครๆที่ยังนั่งอยู่ อยากจะลุกขึ้นมานะครับ เพลงเร็วเพลง ลิ้นกับฟันพบกันทีไรก็เรื่องใหญ่ น้ำกับไฟถ้าไกลกันได้ก็ดี หมากับแมวมาเจอกันสู้กันทุกทีต่างไม่เคยมีวิธีจะพูดจา นกโครงโผลงมาเกาะกงนกเอียง อ้อยเอียงเถียงกันตลอดเวลา เสือกับสิงก็ของกันขอเป็นเจ้าป่าต่างไม่ยอมจะพูดจาตกลงกัน อย่างเธอกับฉันนั้นที่จริงเราก็มีหัวใจให้กันแล้วทำไมเธอกับฉันคอยขัดกันทุกทีเรื่อยไปเธอก็เสือฉันก็สิงแต่ที่จริงไม่มีอะไรรักกันแต่ทำไมเป็นอย่างนี้ ฉันกับเธอต้องเจอกันอีกตั้งเท่าไหร่ แล้วเมื่อไรเมื่อไรจะพูดดีๆฉันก็ยอมเธอก็ยอมให้กันสักทีจะให้ดีเธอยอมก่อนตกลงไหม เฮ้ เอายกมาไป เอาเปลี่ยนท่า เราออกกำลังกายเราบริหารไหล่ไหล่ไม่ติดเลยนะครับ อ้าวไปเต้นตามสบายเลย เย้ลิ้นกับฟันพบกันทีไรก็เรื่องใหญ่ น้ำกับไฟถ้าไกลกันได้ก็ดี หมากับแมวมาเจอกันสู้กันทุกทีต่างไม่เคยมีวิธีจะพูดจา นกโครงโผลงมาเกาะคงนกเอียง อ้อยเอียงเถียงกันตลอดเวลา เสือกับสิงก็ของกันขอเป็นเจ้าป่าต่างไม่ยอมจะพูดจาตกลงกัน อย่างเธอกับฉันนั้นที่จริงเราก็มีหัวใจให้กันแล้วทำไมเธอกับฉันคอยขัดกันทุกทีเรื่อยไปเธอก็เสือฉันก็สิงทั้งที่จริงไม่มีอะไรรักกันแต่ทำไมเป็นอย่างนี้ ฉันกับเธอต้องเจอกันอีกเท่าไหร่ และเมื่อไรเมื่อไรจะพูดดีๆฉันก็ยอมเธอก็ยอมให้กันสักทีจะให้ดีเธอยอมก่อนตกลงไหม แต่จะให้ดีเธอยอมก่อนตกลงไหม แต่จะให้ดีเธอยอมก่อนตกลงไหม สุดยอดเลยนะฮะก้าวเพลงสุดท้ายแล้ว นะครับเพลงสุดท้ายก็เป็นเพลงช้าๆที่จะสุดท้ายครับยืนอยู่ตรงนี้ก็ได้และเราก็แสดงรีวิวประกอบเพลงนะครับขึ้นมาบนเวทีกันไหมครับนะมาเป็นแดนเซอร์ให้หมอหน่อยนะครับขอเชิญครับทุกท่าน ใช่บนเวที อะไรนะครับเวทีหนาแน่นมากไม่พังนะครับ โอเคอยู่ข้างล่างก็ได้นะครับโอเคครับเพลงต่อไปสุดท้ายเลยครับ อ่าเพลงเล่าสู่กันฟังของพี่เบิร์ดธงชัยอ่าใช่รีวิวประกอบเพลงเพลงนี้ความหมายดีๆนะครับส่งความรักและก็ความห่วงใยส่งความคิดถึงถึงทุกท่านนะครับไม่ว่าเราจะอยู่ห่างกันแค่ไหนนะครับเรายังส่งความรักความคิดถึงกันนะครับ ฉันยังจำเสมอที่เธอเคยบอกกับฉัน คิดแล้วยังลืมนั้นเกินอธิบาย นึกถึงคำคำนั้นทุกวันที่ห่างกันไป เหมือนมันเป็นโยงใยที่ส่งถึงกัน ไม่ว่าเราจะโชคดี หรือบางทีที่ร้องไห้ ต่างคน สนใจจะฟัง เพราะว่าในชีวิตเรื่องจริงมันต่างจากฝัน ฝันไม่เคยมีวันจะเจ็บช้ำใจ มีผู้คนอยู่รอบกายเหมือนไม่มีไม่เห็นใคร แต่ใจใจฉันยังมีเธอ คืนที่ไร้แสงไฟ วันที่ใจมัวหมน ขอเพียงใครสักคนห่วงใยกัน วันที่เสียน้ำตา วันที่ฟ้าเปลี่ยนผัน เธอก็ยังมีฉันอยู่ทั้งคน ฝนที่ตกทางโน้นหนาวถึงคนทางนี้ ยังอยากได้ยินทุกเรื่องราว ยังนอนดึกอยู่ใช่ไหม เธอพร้อมไปหรือเปล่า อย่าลืมเล่าสู่กันฟัง เพราะฝนที่ตกอยู่ทางโน้นหนาวถึงคนทางนี้ ยังอยากได้ยินทุกเรื่องราว เธอลำบากอะไรไหม เธอสู้ไหวหรือเปล่า อย่าลืมเล่าสู่กันฟัง เธอยังขาดอะไรไหม เธอสู้ไหว ห หรือเปล่า อย่าลืมเล่าสู่กันฟัง เธอยังมีฉัน อยู่ทั้งคน ขอบคุณมากมากเลยนะครับวันนี้ขอบคุณ เอฟ ซี นะครับได้ เอฟ ซี เพิ่มแล้วนะครับ
เอฟ ซี เยอะเลยค่ะคุณหมอค่ะ
ขอบพระคุณมากๆเลยนะครับขอบคุณแดนเซอร์ประจำตัวหมอหน่อยนะครับออกงานที่ไหนนะครับก็จะเจอน้องนะครับ นะหนุ่มหล่อสาวสวยเลยนะครับน้องๆทุกคนนะครับหมออยากได้ภาพนี้จังเลย
ค่ะ
หมอจะได้ภาพมีภาพนิ่งให้ผมไม่แน่ใจ
ได้เชิญ เดี๋ยวเดี๋ยวนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวนายกจะถ่ายรูปเดี๋ยวนะคะ
มีกล้องใครหรือเปล่าครับ เดี๋ยวนะครับ
อ่าเดี๋ยวก่อนพี่ ด้านหน้าค่ะนะคะคุณหมอจะอยู่บนเวทีให้นะคะใครอยากถ่ายรูปด้วยนะคะเชิญค่ะค่ะค่ะ
ถ่ายรูปกันโอเค ขอบพระคุณมากๆครับ ขอบพระคุณครับ
ค่ะ
เอามาเลยครับ
อ่า เชิญทุกท่านนะคะที่เอาเป็นจังหวัดไหมหรือยังไงคะ
เอาตามอัธยาศัย
แล้วแต่ใช่ไหมคะ ค่ะ จากปากช่อง
วิดีโอครับวิดีโอครับ
ขอนแก่นนะคะเตรียมตัวค่ะขอนแก่นค่ะวิดีโอนะคะอ่าหลายช็อตหลาย
อ่าเคลื่อนไหวได้ครับวิดีโอครับ
moment นะคะอืม
จากไหนครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะต่อไปขอนแก่นนะคะเพราะว่าเราจะยังมีรายการดีๆให้
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
วิดีโอครับ
ค่ะเชิญค่ะ
ขอนแก่นคร
อุดรัค่ะอุดรค่ะ
บขอนแก่นครับวันหลังไปเที่ยวขอนแก่นมั่งนะ
เชิญค่ะอุดรอุดร
หลังไปเที่ยวขอนแก่นมั่งนะ
ค่ะต่อคิวเลยค่ะจะได้เร็วนะคะ
ขอบพระคุณมากครับขอบพระคุณนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ผมขอวิดีโอก่อนครับวิดีโอครับ
มายืนข้างบนพี่มายืนข้างบนค่ะ
อันนี้จากอุดรธานีครับ อากาอุดร
ไปยืนข้าง
อุดรครับอุดร
ยืนยืนอยู่นี่ประมาณแสนล้าน
ใช่ไหมครับ
ต่อด้วยนครราชสีมาค่ะ
ขอบพระคุณนะครับขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับ
โคราชโคราชค่ะเชิญค่ะนครราชสีมา
ขอบพระคุณครับ ขอบพระคุณครับขอบคุณครับ
โคราชโคราชนะคะ
ขอบคุณครับ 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 อ๋อสวัสดีครับยินดีต้อนรับครับยินดีต้อนรับครับ
อ่าพวกเราหนึ่งสองสามคุณหมอสองร้อย
สาธุ สาธุครับสาธุครับสาธุครับขอบพระคุณมากครับ
พี่เบิร์ดยังแสดงคอนเสิร์ตได้ไม่เยอะขนาดนี้
สุรินทร์ค่ะเชิญสุรินทร์นะคะ
ขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับ ขอบคุณครับ
สุรินทร์ค่ะ
ขอวิดีโอวิดีโออีก วิดีโอครับ วิดีโอวิดีโอ
นายกวิสุทธ์จำได้หมดนะคะว่าแต่ละจังหวัดมีกี่คน
ครับจากไหนครับ
มาประชุม
บุรีรัมย์ครับ ขอบคุณครับ
ข้างบนเวทีก็จะมีคุณหมอเพียรศักดิ์นะคะ ชื่อเฮียเฮียโตนะคะศรีอุบล สองห้าสามสาม
วิดีโอครับวิดีโอครับ จากไหนครับ
สุรินทร์ครับ สุรินทร์นะสุรินทร์
ค่ะและปิดท้ายด้วยเจ้าภาพนะคะอุบลราชธานีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เชิญค่ะมาบันทึกภาพกับคุณหมอนะคะ
ขอวิดีโออีกทีหนึ่ง
เอาห้ากาอุบล ห้ากาอุบลเฮ่นะครับ
เฮ้
เอาพร้อมใหม่ห้ากาอุบลเฮ่นะครับ
เฮ้
เอาใหม่พอพูดพร้อมกันสามสี่ห้ากา อุบล ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากค่ะ ขอเสียงปรบมือให้คุณหมออีกครั้งค่ะค่ะคุณหมอเชิญทานข้าวนะคะเชิญทานข้าวด้วยกันนะคะ
ขอบคุณครับ ทีมงานทีมงาน
ฉายาหรือชื่อเสียงของท่านผู้นี้นะคะท่านผู้นี้ได้รับฉายาว่าหมอโมฮันหมอฟันหมอลำเคยได้ยินไหมคะอ่าคือทันตแพทย์โมฮันศพภูเขียวพอเดาได้ไหมคะว่าเป็นคนจังหวัดอะไร ศพภูเขียวชัยภูมินะคะท่านเป็นเจ้าของถ้ำประกายทองทะลุมิติ นะคะกลางเมืองอุบลนะคะ ท่านบอกว่าถ้าคณะที่มาประชุมมีโอกาสเชิญไปเยี่ยมคลินิกท่านคลินิกท่านไม่ได้ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งหนึ่งของอุบลก็ว่าได้กลางเมืองค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับเฮียสวัสดีครับ
นะคะ ยังไงพรุ่งนี้ถ้ามีเวลา
ขออนุญาตนะครับสวัสดีครับสวัสดีอาจารย์หน่อยสวัสดีครับ
เชิญได้เลย คุณหมอเป็นศิษย์เก่าแห่งความภาคภูมิใจของมหาวิทยาลัยขอนแก่น
ขอบพระคุณมากครับ ขออนุญาตก่อนนะครับ เดี๋ยวไปเคลียร์คนไข้ก่อน
คุณหมอเป็นศิษย์เก่าดีเด่นด้านส่งเสริมศิลปวัฒนธรรม ขอนแก่น และได้